วันนี้นะคะเดี๋ยวมอจะพามาดูสถานที่ใหม่ของ H Eight Clinic ค่ะ รับรองว่ากว้างใหญ่สบายนะ รับรองคนไข้ได้เยอะแน่นอนค่ะ ไปดูโซนแรกกันเลยนะคะ โซนแรกนะคะที่เราเดินเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่นั่งรับรองของคนไข้นะคะ แต่ถ้าเรามองมาฝั่งนี้ปุ๊บจะเป็นเคาน์เตอร์นะคะ ก็จะมีพี่แอดมินคนสวยนั่งให้พร้อมบริการตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโซนนี้นะคะ เราเข้ามาเหมือนเราไม่ได้มาคลินิกนะคะ ตอนนี้เหมือนเรามาที่คาเฟ่นะคะ ถ่ายรูปได้สวยๆเช็คอินได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ ตอนนี้กำลังขัดอย่างเมามันเลยค่ะสำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องของคุณหมอค่ะ กว้างสบายไม่อึดอัดค่ะ ตัวนี้จะเป็นห้องดริปวิตามินนะคะสำหรับคนไข้ที่ดริปวิตามินเราก็จะมีห้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้อง private ส่วนตัวมากเลยค่ะ เราก็จะมีหน้าต่างนะคะที่มองเห็นวิวด้านนอก นั่งดริปวิตามินไปนะคะ มองวิวไปค่ะ ต่อไปนะคะ ห้องกายภาพค่ะ อันนี้จะเป็นห้องกายภาพนะคะ ห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม ห้องที่สี่นะคะ ห้องที่ห้า ห้องกายภาพใหม่ของเรานะคะ กว้างมากค่ะ เข้าได้เยอะนอนได้กลิ้งได้ค่ะ ในห้องนี้นะคะ นักกายภาพเป็นคน request มาเลยค่ะว่าเตียงต้องอยู่ตรงกลางเพื่อที่นักกายภาพจะได้เดินรอบรักษาคนไข้ได้กว้างๆรอบเตียงเลยค่ะ ตอนนี้พลิกได้เลยค่ะ ใครที่อยากมากายภาพนัดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีห้องรับรองเต็มรูปแบบเลยค่ะ วันนี้ก็ spoil กันไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าใกล้วันเดี๋ยวจะมากระซิบบอกอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันวันเปิดค่ะ